ทางเพจก้าวไกลวันนี้โกหกอะไรนะครับ ก็ได้โพสต์ใน X เนาะบอกว่า แฮชแท็กทุกคนคะสสแบงค์ฟ้องอาจารย์ทันคดีหมิ่นประมาทม326 และม328 ทั้งหมด 7 กรรม ตัวอย่างถ้อยคำที่ถูกฟ้องอาจารย์ธรรมถามว่าคุณศุภณัฐมีนชัยนันท์ครับ คุณก็หนีทหารนี่ครับ ใช่ไหมครับ บอกหน่อยครับ แฮชแท็กก้าวไกล แฮชแท็กแบงค์ศุภณัฏฐ์แฮชแท็กวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร โดยในเทรดนะครับบอกว่าโดยสสแบงค์ขอศาลเรียกร้อง 4 ข้อดังนี้ 1. ขอให้อาจารย์ทันลบข้อความบน X ออก 2. ขอให้อาจารย์ทันโพสต์ขอโทษ 30 วัน 3. ขอให้อาจารย์ทันชดใช้ค่าเสียหาย 5 ล้านบาท รวมดอกเบี้ย 4. ขอให้อาจารย์ทันจ่ายค่าธรรมเนียมและค่าทนายคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ ก็เดี๋ยวดูครับว่าคดีนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับ